สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของ พี เค ที วี News Media ครับ
ที่บริษัท แอ๊ดเวนตีส ลีโอ ประเทศไทย จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บริษัท แอ๊ดเวนตีส กรุ๊ป จำกัด บริษัทขนส่งและโลจิสติกส์ชั้นนำที่ดำเนินงานในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน บริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกส์สัญชาติไทยที่สามารถให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรครอบคลุมทั่วโลก จัดพิธีเปิดศูนย์โลจิสติกส์แบบมัลติยูสเซอร์ ที่ถนนบางนาตราด กม สิบเก้า ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยการจัดตั้งศูนย์โลจิสติกส์ดังกล่าว สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ของบริษัทในการนำเสนอบริการโลจิสติกส์แบบครบวงจร ซึ่งปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ ภายในงานมีมิสเตอร์จินดากา เดซอยซา กรรมการบริหาร แอ๊ดเวนตีส กรุ๊ป มิสเตอร์เรนติก้า อเล็กซานเดอร์ เปเรรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท แอ๊ดเวนตีส ลีโอ ประเทศไทย จำกัด นายเกียรติวิทย์ สิทธิสุนทรวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน นายเสนีแดงวัง ประธานคณะกรรมการ บริษัทกรรมการอิสระ บริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน และผู้บริหารจากทั้งบริษัท แอ๊ดเวนตีส และ ลีโอ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติตัวแทนจากสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ก็วันนี้เป็นวันที่เราเปิดตัว Advantis LEO นะครับประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ก็เนื่องจาก Logistics Center แห่งนี้เป็น Logistics Center แห่งแรกนะครับ แล้วเราก็เพิ่งเริ่มที่จะดำเนินการ ก็เลยเลยมองว่าเป็นโอกาสดีที่จะเป็นการเปิดตัว Advantis LEO Thailand พร้อมๆกับ การเปิดตัว Logistics Center แห่งใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทาง Advantis LEO มีความตั้งใจที่จะขยายธุรกิจการให้บริการของ Logistics Center Warehouse Distribution ในประเทศไทย ที่เราเรียกกันว่า Third Party Logistics Service Provider ให้มีการเจริญเติบโต แล้วก็ได้ฐานลูกค้าที่เป็นบริษัทข้ามชาติ ให้ได้มากที่สุดนะครับงั้นวันนี้เราก็เลยจัดพิธีเปิดตัวในวันนี้ครับ ก็เหมือนที่มิสเตอร์แรนดี้ก็พูดนะครับว่าเราเป็นลักษณะของ Customize นะครับก็คือเราจะมีการพูดคุยกับลูกค้านะครับว่าความต้องการของลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับไม่ใช่เราให้บริการแค่ จัดเก็บสินค้าเฉยเราจะต้องไม่รู้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไรต้องการ service แบบไหน flow การเข้าออกของสินค้าของลูกค้าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เราจะมาดีไซน์ customize solution ให้กับทางลูกค้า ก็จริงๆต้องบอกว่าเราให้ร่วมมือกันในลักษณะของเรื่องของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศก่อน เรารู้จักกันมาผมว่าน่าจะเป็น สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็จริงๆการพูดคุยเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะครับแต่ว่าพอโควิดเราก็ หยุดหยุดกันไป แต่พอหลังจากโควิดแล้วก็เรากลับมาแล้วก็มาตกลงร่วมมือกันนะครับ ตั้งเป้าธุรกิจนะครับปีปีนี้ยอดขายน่าจะใกล้ๆสามสิบล้านนะครับปีหน้าน่าจะประมาณหกสิบล้านนะครับเพราะภายในห้าปีก็ประมาณสองร้อยล้านครับ